มีดวางอยู่ไปทางหลังประดอนนั่นนี่แหละมา
มาว่างเฮีย
หวานหวานหวานแต่แมง
หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ หนึ่งปานไหน ปานไหน ลุ่นออกมาเฮีย หนึ่ง โห เป็นพวงเลยว่ะ ต้องบิดเอา ยูขึ้นไปแล้วบิด
ดันๆ ให้มันล่นมาเนี่ย
เพราะว่า
ฟาดเนี่ยจะตุกเกาะลง
นี่ ได้หน่วยเดียว
โอ้ ได้สองหน่วย
เป็นพวงเลยอะ
เจ้าว่ามันนั่นอยู่ อยู่ไหม
เว้ย
เออ น่ะ พุดพุดพุด เออ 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 น่ะ
หมากชมพู่ยังฮับบ่ได้แล้ว บักทุเรียนนี่ฮับได้ติ
เด้อ เอามาพุ้นเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บก่อน วางก่อน โอ้ย ยุง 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 ยุงกัด ขนาดบินอยู่อะ รออีวิ่ง ไปเก็บพริกไทยแล้ว นี่มีด นี่มีด
ได้ โอ้ย สองดุมมันม่นไปนะคะ ยุงห้ามเอาเด้อ นั่นน่ะ เอาเด้อ เอาปุ่มนี้เด้อ
ลงทีละกลุ่มดิ ทีละกลุ่มนี่แป๊ก
เศร้าบ่เฮิง
เอาใกล้ๆ หน่อย ใกล้ๆ เอา
โอ้ย หน่วยเดียวก็เฮ็ดบ่ได้
เศร้าบ่หึง เนี่ย เศร้าบ่หึงอันนี้นะ
ไปทางนั้นละ
ชมพู่
โอ้ย ประดอน อ่ะ
ชมพู่แดงดีจัง
โอ้ย สวยดีจัง
บ่เป็นนอนเหรอ เซฟคนเนี้ย
บ่มากินกันเด้กันซั่นน่ะ
เอาพายลงลายให้น้องก้อยให้ผักเป็นกันแดง
เอาใกล้ๆ เอาหน่อยใกล้ๆ
ซิมเบิ่งก่อนเด้อ แซ่บบ่แซ่บ
พอละ ไปชิมมึงนะ ยังมีนะ แกน้ำอยู่ข้างหลังอีกเด้อ ให้ล้างนั่นนะ
หวานบ่ชมพู่
หวานจังแต่เป็นแมงเด้
มันมีสารพิษไอ้ดอน
แนวมันบ่มีแนวหั่น
นี่มีดอะ
มีดมาหยัง
มีด
น่ากลัว
ติดมากับรถ
ฮะ
ดูหนอนเด้อ
หนอนต้นตรงกลางแต่หันนั่น
บางอันเป็นบางอันอยู่มีอยู่
แต่มันแซ่บดีกว่าล่ะ รสชาติมันนะ
ไม่มีหรอก
หนอนนะ กิน กินเข้าไป เรา
เรากินมัน
เรากินมันแล้วไม่ใช่ได้กินนั่น บีเอาบ่ได้ติ
บีเอาก็ได้
เอากลางเอา
เองนะเนาะ ตอนมารอดจงหางขาด
ถึงบ้านของเราแล้ว
ได้จะห่าง
ฝรั่งกับมานอนบนนี้โฮมสเตย์เนี่ย
มันหน้าฝนเนี่ย
โฮมสเตย์
นี่คืนละ 500 เนี่ย
ทำไม